สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ต้อย หมวกแดง แจ้งผลตรวจมะเร็ง เตรียมบินทัวร์คอนเสิร์ตที่อังกฤษ จากกรณีเมื่อวันที่ แปด ตุลาคม นักร้องลูกทุ่งชื่อดังต้อย หมวกแดง ไลฟ์สดขณะเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล เผยถึงอาการป่วยทรุด ถ่ายเป็นเลือด ชักกระตุก กระเพาะลำไส้มีปัญหา หมอตัดชิ้นเนื้อไปตรวจ รอลุ้นผลเป็นมะเร็งหรือไม่ ซึ่งล่าสุดวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ต้อย หมวกแดง ได้ไปฟังผลชิ้นเนื้อและได้รับข่าวดี โดยเจ้าตัวเผยว่า หวัดดีครับ วันนี้พี่ไปฟังผลตรวจชิ้นเนื้อที่โรงพยาบาลมาแล้วครับ ผลปรากฏว่าไม่พบเชื้อมะเร็งแต่อย่างใด ส่วนหนึ่งเป็นเพียงเนื้องอกธรรมดา คุณหมอตัดทิ้งแล้ว ส่วนที่คิดว่าอาจมีเชื้อมะเร็งได้ ก็ไม่พบเชื้อ คุณหมอตัดทิ้งแล้ว คุณหมอแนะนำว่า สาม ปีก็ควรมาส่องกล้องตรวจเช็ค เจ้าตัวยังเปรยอีกว่าปลายเดือนนี้จะไปเล่นคอนเสิร์ตที่ประเทศอังกฤษราวๆสองเดือน และไปครั้งนี้พิเศษหน่อย จะเอาพิณ ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีอีสานไปบรรเลงด้วย แฟนคลับจะได้ลำซิ่งกันยาวๆเลย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ